ตัวมันมีขนสีน้ำตาลแหลมๆ และมีขางองออีกเก้าขา จึงทำให้ดักแด้หรือหนอนผีเสื้อแฮกนี้ หน้าตาไม่เหมือนดักแด้ตัวอื่นๆ และด้วยหน้าตาที่มีขนมากมายแบบนี้แหละ ทำให้มันมีชื่อเรียกกันเล่นๆว่า monkey slug เจ้าตัวแมลงหน้าตาประหลาดชอบกลนี้พบได้ที่อเมริกาเหนือ ซึ่งมันชอบเกาะไต่ไปตามต้นไม้ที่มีร่มเงา และไม้พุ่มที่เป็นไม้ประดับ เห็นขนเยอะๆแบบนี้ ตัวจริงมันไม่ได้ดูไร้พิษสงอย่างหน้าตาของมันนะ ขนบนหลังของมันเชื่อมต่อเข้ากับต่อมพิษที่อยู่ภายในผิวของตัวมันอีกที หากคุณขี้สงสัยมากพอจนเอามือไปจับมัน มือของคุณจะรู้สึกแสบร้อนและกลายเป็นสีแดงแจ๋ทันที แถมยังรู้สึกคันยิบๆด้วย คล้ายๆกับเวลาที่โดนผึ้งต่อยนั่นแหละ ดังนั้นอย่าหาทำล่ะ แต่ถ้าคุณโดนฤทธิ์เจ้าตัวหนอนผีเสื้อแฮกนี้ขึ้นมาแล้วก็ ให้ล้างน้ำตรงบริเวณที่โดนเพื่อล้างขนมันที่อาจจะติดอยู่ออกทันที รอยที่ไปโดนมันจะค่อยๆดีขึ้น และหายไปได้ในหนึ่งสัปดาห์ มดกระสุนเป็นมดที่ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาสายพันธุ์มดทั้งหมด แต่แม้ว่ามันจะใหญ่ที่สุดแล้ว มันก็ไม่ได้โตไปกว่าขนาดของเหรียญเท่าไหร่ มดกระสุนนั้นมักจะพบในประเทศอย่างเช่น นิการากัวหรือปารากวัย ลึกเข้าไปในบริเวณป่าดิบชื้น เห็นตัวจิ๋วๆแบบนี้ แต่เวลามันงับทีก็คือเบอร์เริ่มเลย เมื่อมดกระสุนกัด แรงกัดของมันนั้นเจ็บปวดกว่าโดนต่อหรือผึ้งต่อยสูงสุดถึง สามสิบ เท่า บางครั้งคนท้องถิ่นก็เรียกชื่อเจ้าแมลงตัวเล็กนี้ว่ามด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าเราจะรู้สึกเจ็บและไม่สบายตัวไปหนึ่งวันเต็มๆเลยหลังจากมันกัด แม้ว่าจะรู้สึกเจ็บ แต่การกัดของมันนั้นไม่อันตรายมากเท่าไหร่ และสักหนึ่งสัปดาห์ก็หายได้ มดพวกนี้มีพฤติกรรมประหลาดที่อาจทำให้เราเลี่ยงการโดนกัดอันรุนแรงของมันได้ง่ายๆ มดกระสุนจะปล่อยกลิ่นเหม็นรุนแรงน่ารังเกียจออกมาเพื่อไล่ผู้ล่าออกไป ดังนั้นถ้าคุณไปเดินป่าที่ดิบชื้นแล้วได้กลิ่นเหม็นรุนแรงสะอิดสะเอียนแล้วก็ เฮ้ ฉันเสียใจด้วยนะ มวนเพชฌฆาตหรือ Kissing Bug หน้าตาเหมือนแมลงสาบบ้านเรา แต่แค่ตัวบางกว่า ไม่มีปีก และมีแนวเส้นๆที่น่าสนใจบนหลังของมัน แม้ว่าชื่อของมันจะฟังดูน่ารัก แต่แมลงชนิดนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย สามารถพบมวลเพชฌฆาตได้ทั่วไปตามรัฐตอนใต้ที่อากาศร้อนในประเทศอเมริกา และเจ้าตัวกวนนี้จะซ่อนไปได้ทุกแห่งในรอยแตก ใต้เตียง แม้แต่ในเฟอร์นิเจอร์ชื่อเล่นของแมลงนี้คือแมลงแวมไพร์ เพราะว่ามันจะออกมาแค่ตอนกลางคืน แม้ว่าเมื่อโดนมันกัดจะไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะอันตรายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว เป็นเรื่องปกติสำหรับมนุษย์เราที่อาจจะแพ้น้ำลายของมวลเพชฌฆาต แล้วถ้ามีอาการแพ้แล้วก็พอมันกัดปุ๊บ ก็จะทำให้ผิวเราคันคะเยอได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียว แมลงชนิดนี้ยังมีปรสิตติดมากับตัวมันที่สามารถส่งผลร้ายต่อคนส่วนใหญ่ได้ ถ้าคุณถูกมวลเพชฌฆาตกัดแล้วก็ขอให้ไปหาหมอโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แตนญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในแตนที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แตนญี่ปุ่นมีลวดลายสีเหลืองและดำ ขนาดและรูปร่างของมันทำให้มันดูแตกต่างแยกออกได้จากผึ้งและแตนทั่วไป แตนญี่ปุ่นตัวใหญ่กว่ามาก และผอมกว่าผึ้งบัมเบิลบีหรือผึ้งหึ่ง และตัวยาวกว่าแตนปกติมาก แน่นอนว่าแตนญี่ปุ่นก็ต้องอาศัยอยู่ญี่ปุ่นสิ ไม่ใช่โตเลโดในสเปนหรอก และมันเดินทางกันเป็นฝูงใหญ่มากถึงเจ็ดร้อยตัวเลยทีเดียว คนที่เคยโดนแตนญี่ปุ่นต่อยนั้นบอกว่าเจ็บเหมือนโดนเหล็กร้อนจัดมาฟาดหากคุณซวยโดนแมลงพวกนี้กัดต่อยขึ้นมาแล้วก็ขอให้เรียกรถพยาบาลทันที และระหว่างที่รอรถพยาบาลมาถึงก็ให้เอาน้ำเย็นล้างบริเวณที่ถูกต่อยเอาไว้ แมงมุมแม่ไม้ดำเป็นหนึ่งในแมลงที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมด ตัวมันขนาดประมาณคลิปหนีบกระดาษ และที่ท้องของมันก็มีลายสีแดงทรงเหมือนนาฬิกาทราย ทำให้เราสังเกตและแยกมันได้ไม่ยากแมงมุมนี้ไปไหนมาไหนตัวเดียว และพบได้ในเขตที่อากาศอุ่นๆในที่มืดและแห้ง เช่นในห้องใต้ดินหรือในโรงรถ แมงมุมแม่ไม้ดำนั้นถือว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษที่สุดในอเมริกาเหนือ พิษของมันนั้นแรงกว่างูหางกระดิ่งถึง สิบห้า เท่า แต่แปลกนะที่เมื่อมันกัด คนจะไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บปวดมาก ออกแนวเหมือนว่าโดนเข็มจิ้ม แต่มันก็ทำให้คุณป่วยได้อย่างไม่น่าเชื่อหากคุณเจอแมงมุมแม่ไม้ดำในห้องใต้ดิน อย่าไปรบกวนมัน เพราะว่ามันจะกัดเฉพาะเวลาที่มันรู้สึกรำคาญเท่านั้น ถ้าโดนกัดปุ๊บ ให้รักษาพยาบาลแบบฉุกเฉินทันที เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะให้ตัวแก้พิษแมงมุมแม่ไม้ดำที่ลดความรุนแรงของอาการได้ ตัวต่อเสื้อคลุมเหลืองเป็นต่อพันธุ์ที่อันตรายและพบได้ทั่วโลก มันได้ชื่อนี้มาเพราะว่ามันมีลายสีเหลืองและดำที่โดดเด่น สีเหลืองเป็นสีนีออนเตะตาและสว่างกว่าต่อโดยทั่วไปตัวต่อเสื้อคลุมเหลืองอาศัยอยู่กันเป็นฝูงใหญ่และสร้างรังในต้นไม้ ในพุ่มไม้ หรือแม้แต่ใต้ดิน หากคุณเจอรังตัวต่อเสื้อคลุมเหลืองแล้วก็ให้ค่อยๆห่างออกมา และระวังอย่าไปรบกวนหรือทำมันแตกตื่นเชียว ถ้าโดนมันต่อยรับรองว่าไม่สนุกแน่ๆ ขณะที่หลายคนคิดว่าแมงป่องนั้นเป็นญาติกับปูและสัตว์ในคลาสครัสเตเชียน แต่ที่จริงแล้วมันคือแมลงชนิดหนึ่ง แมงป่องอยู่ในคลาสอาแรคนิดแปลว่ามันเป็นญาติใกล้ชิดกับแมงมุม เรามักจะพบแมงป่องในสภาพภูมิอากาศที่อุ่นและแห้ง เช่นทะเลทราย แมงป่องมักจะออกมาเวลากลางคืน เป็นสัตว์นักล่าที่ทราบกันดีว่าจะต่อยในทันที และเมื่อโดนต่อยจะรู้สึกเหมือนโดนตัวต่อต่อยแต่อันตรายกว่ามาก พิษของมันมีแนวโน้มว่าจะทำให้อัตราหัวใจเต้นเร็วและทำให้หายใจติดขัด ถ้าคุณโดนแมงป่องต่อยให้ล้างแผลทันที ติดต่อแพทย์ที่สามารถรักษาและให้ยาแก้พิษแมงป่องได้ สายพันธุ์มดคันไฟทั่วโลกมีประมาณราวๆ สามร้อยพัน แต่ทุกพันธุ์นั้นกัดอย่างรุนแรงเหมือนกันหมด มันเป็นแมลงตัวเล็กที่เดินทางกันเป็นฝูงใหญ่ และมีสีน้ำตาลเข้มเห็นชัดจนเกือบออกแดง มดคันไฟพบได้มากในประเทศอเมริกาและชอบตอมของกิน มันละชอบทำปิกนิกในสวนกระเจิงตลอด แหม เหมือนหลานชายฉันเลย เมื่อเราโดนมดคันไฟกัดจะคันคะเยอมาก แต่ไม่อันตรายเท่าไหร่หรอก ให้ล้างน้ำเย็นตรงบริเวณที่โดนกัดก็จะช่วยบรรเทาอาการคันได้ และรอยกัดก็จะหายไปในราวๆหนึ่งสัปดาห์ แต่ถ้าคุณมีอาการรุนแรงมากกว่าแค่คัน ให้ไปพบหมอด่วนๆเลยนะ ผึ้งน้ำหวานเป็นหนึ่งในแมลงที่เราเอ็นดูมาก มันเป็นผึ้งที่ช่วยเอาเกสรดอกไม้ไปปล่อย ทำน้ำผึ้งให้เรากิน และปกติมักจะไม่มายุ่งกับคน มันเป็นผึ้งที่อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ แต่ที่น่าตกใจก็คือเมื่อผึ้งน้ำหวานต่อย อาจจะเป็นอันตรายต่อคนบางคนมากๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หากคุณโดนผึ้งต่อยให้เอาเหล็กในที่ฝังอยู่ในผิวออกทันที ล้างบริเวณที่โดนต่อยด้วยสบู่และน้ำมากๆ ก็จะหายได้ในหนึ่งสัปดาห์แต่หากคุณมีอาการรุนแรงมากกว่านี้ ก็ควรไปพบเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทันที ตัวต่อเหยี่ยวทารันทูล่า เป็นแมลงที่ตัวยาวผอมและมีปีกเป็นสีสนิมสวยๆ แถมมีหนวดสีเหลืองด้วย มีแนวโน้มว่าจะพบในป่าดิบชื้นทั่วเอเชีย อเมริกา และแอฟริกา มันชอบอยู่ตัวเดียวเดียวๆ และสร้างรังด้วยการขุดโพรงลงไปใต้ดิน ถ้าคุณได้เจอตัวต่อเหยี่ยวทารันทูล่าแล้วก็ให้ค่อยๆถอยหลีกออกมาช้าๆ มันจะทำร้ายคุณก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าคุณเป็นภัยต่อมัน และการต่อยของมันก็ได้ชื่อว่าเป็นการต่อยที่เจ็บปวดที่สุดในโลก ความเจ็บนั้นเจ็บเกินบรรยายและเจ็บนาน สามถึงสี่ นาทีเลยทีเดียว แล้วพอ สามถึงสี่ นาทีผ่านไปก็ไม่ต้องไปรักษาอะไร และมันก็จะหายไปเอง แตนนักรบเป็นพันธุ์ที่ประหลาดมาก มันไม่เหมือนแตนอื่นๆ ตรงที่ตัวมันเองไม่มีแถบสีเหลือง แต่เป็นสีดำสนิททั้งหมด ก็เลยดำจนเกือบจะดูเป็นสีฟ้า โอ้ นินจาชัดๆนี่นา บางคนก็เรียกแตนตัวนี้ว่าต่อตีกลอง เพราะว่าเวลามันเข้ามาใกล้ มันจะตีปีกของมันเป็นจังหวะเดียวกันเหมือนเสียงมือกลองรัวกลองพร้อมกันในวงโยธวาทิต มันชอบภูมิอากาศที่อุ่นหน่อย และพบได้ในป่าดิบเขตร้อนของอเมริกาใต้ ในบรรดาแตนทั้งหมด แตนนักรบต่อยได้เจ็บที่สุด แต่ไม่ต้องให้แพทย์รักษาอะไร เพราะหายได้เองในหนึ่งสัปดาห์ ตะขาบยักษ์อเมซอนสามารถพบได้ทั่วพื้นที่เขตร้อนในอเมริกาใต้และในหมู่เกาะแคริบเบียน มันมีสีแดงเพลิง เป็นตะขาบตัวยักษ์ในโลกที่สามารถใหญ่ได้ถึง สามสิบ เซนหรือ หนึ่ง ฟุตไม้บรรทัด ยาวฟุตเดียว แต่จริงๆมีเป็นร้อยขาเลย ตลกดีเนอะ ตะขาบยักษ์มีพิษรุนแรงต่อแมลงและสัตว์ตัวเล็กๆตัวอื่นๆ แต่ไม่มีพิษต่อคน แต่ถึงกระนั้น ถ้าโดนมันกัดก็จะเจ็บและรู้สึกแสบร้อน ถ้าคุณโดนเจ้าตัวนี้สักตัวกัดแล้วก็อาจจะออกอาการยาวนานถึง สองถึงสาม ชั่วโมงไปจนถึง สองถึงสาม วันเลยล่ะ แต่ถ้ามีอาการรุนแรง คุณก็รู้ว่าต้องทำยังไง ไปหาหมอซะนะ